สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีก 2 กันดีกว่า เข้าสู่เกมที่ 10 แล้วประจำวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม 2020 เริ่มกันที่เกษตรศาสตร์ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะศรีสะเกษ FC ไป 1-0 ลำปาง FC ก็แพ้คาบ้านให้กับนครปฐมไป 0-3 แพร่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเสมอกับจ่าฝูงอย่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป 2-2 ขอนแก่นยูไนเต็ดก็เฉือนเอาชนะทางอุดรธานีไป 2-1 แล้วก็ปิดท้ายด้วยสมุทรสาครเสมอกับทางชัยนาทไป 2-2 นั่นเลยทำให้ตอนนี้เชียงใหม่ยูไนเต็ดยังนำเป็นจ่าฝูงครับที่ 22 คะแนน อันดับ 2 เป็นหนองบัวพิชยะมี 21 คะแนน อันดับ 3 ขอนแก่นยูไนเต็ด 20 คะแนน อันดับ 4 เชียงใหม่ FC มี 17 คะแนน อันดับ 5 แพร่ครับ 17 คะแนนเช่นกัน อันดับ 6 นครปฐม 16 คะแนน อันดับ 7 ระนองครับมี 16 คะแนน อันดับ 8 ราชนาวี 14 คะแนน และอันดับ 10 เป็นชัยนาทมีอยู่ 13 คะแนน ต่อกันที่อันดับ 10 เป็นลำปาง FC ครับมี 13 คะแนน อันดับ 11 อยุธยา 11 คะแนน อันดับ 12 เกษตรศาสตร์ 11 คะแนน อันดับ 13 ศรีสะเกษมี 10 คะแนน อันดับ 14 อุดรครับ 10 คะแนน อันดับ 15 MOF ศุลกากร 10 คะแนน อันดับ 16 สมุทรสาคร 6 คะแนน อันดับ 17 ขอนแก่น FC 4 คะแนน และอันดับสุดท้ายเป็นอุทัยธานีมีอยู่ 3 คะแนน มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นโดคาโมของขอนแก่นยูไนเต็ดที่ซัดไป 10 ประตู แล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์มากสุดเป็นพิชนนท์จันหลวงของแพร่ครับที่จ่ายไป 5 ลูก และเดี๋ยวมาส่งท้ายกันที่โปรแกรมไทยลีก 2 เกมที่ 10 ครับประจำวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคมก็จะมีราชนาวีเจอระนอง อยุธยาพบกับทาง MOF ศุลกากร เชียงใหม่ FC เปิดบ้านเจอหนองบัวพิชยะ และก็อุทัยครับจะพบกับขอนแก่น FC